สวัสดีค่ะ ครูอาจารย์นกนะคะ ก็วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายเอ่อเรื่องของการบัญชีห้างหุ้นส่วนนะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมอยู่นะคะ คือการจัดทำงบการเงินงบชำระบัญชีค่ะ ในกรณีที่จ่ายคืนทุนหลายงวด ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราจ่ายคืนทุนงวดที่หนึ่งไปแล้วที่เดือนเมษา เดี๋ยวครูต่อเลยนะคะ ทีนี้หน้าสไลด์ครูไม่พอนะคะ แต่ของเอ่อแต่ของนักศึกษาหน้าตารางที่จัดเตรียมไว้มันพอนะคะ เพราะฉะนั้นทำต่อ เพราะนั้นครูเปลี่ยนสไลด์นะคะ ก็จะมาเป็นนี่ค่ะ เดือนที่สองที่เรามีการขายสินทรัพย์ได้ก็คือเดือนพฤษภานะคะ ในเดือนพฤษภาเรามาดูกันค่ะ ในเดือนพฤษภาเรามาดูกัน ว่าสินทรัพย์ที่เราขายมูลค่า สี่หมื่น ค่ะ แต่เราขายได้เงิน สองหมื่นแปดพัน ของมูลค่า สี่หมื่น ขายได้เงิน สองหมื่นแปดพัน แสดงว่าขาดทุนนะคะ ก็ขายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุน วิธีการจะคล้ายๆกับเดือนเมษาเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ขายสินทรัพย์แบ่งผลขาดทุนได้เงิน สองหมื่นแปดพัน แต่ในขณะที่สินทรัพย์ที่เราขายไปนั้นมูลค่าอยู่ที่ สี่หมื่น ตัวเลขช่องสินทรัพย์วงเล็บค่ะ เพราะเราขายออกไป สี่หมื่น ลบ สองหมื่นแปดพัน นั่นหมายความว่าผลขาดทุนคือ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน ก็แบ่งกันค่ะ แบ่งกันสามคนที่จะต้องช่วยรับผิดชอบผลขาดทุน ตรงช่องเงินกู้แดดไปนะคะ รายการนี้ไม่เกี่ยวกับเงินกู้ เพราะฉะนั้นเอา หมื่นสองพัน มาแบ่งค่ะหนึ่งรับไปหนึ่งส่วนก็คูณหนึ่งส่วนสิบ แบ่งผลขาดทุนวงเล็บ หนึ่งพันสองร้อย อย่าลืมวงเล็บนะคะ เพราะเป็นผลขาดทุน สองรับไปหกส่วนก็คูณ หมื่นสองพัน คูณหกส่วนสิบ วงเล็บ เจ็ดพันสองร้อย สามรับไปสามส่วนนะคะ ก็ หมื่นสองพัน คูณสามหารสิบ วงเล็บ สามพันหกร้อย ทุกคนวงเล็บหมดเลยค่ะ ที่ช่องทุนเห็นไหม เพราะมันเป็นผลขาดทุน อ่ะ สรุปยอดค่ะ สรุปยอดตอนนี้มีเงินสด สองหมื่นแปดพัน นะคะ สินทรัพย์จับมาลบกันค่ะ เคยมีแสนสี่ ตอนนี้ขายมูลค่า สี่หมื่น เหลือ หนึ่งแสน เงินกู้เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ทุนหนึ่งจับมาลบกันค่ะ หนึ่งเหลือ หกพันแปดร้อย นะคะ ของสองเหลือ เจ็ดหมื่นแปดร้อย ของสามเหลือ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้เป็นทุนหลังจากที่ขายสินทรัพย์งวดที่สองแล้วเกิดผลขาดทุน อ่ะ ทีนี้ก็ต่อของเราเลย มีเงินปุ๊บทำไมคะ ใช้หนี้ใช่ไหม แต่หนี้นอกเราหมดแล้ว นี่ไงคะ เจ้าหนี้จบไปแล้ว ก็เหลือหนี้ใน หนี้ในก็คือเคยยืมเงินหุ้นส่วนที่ชื่อหนึ่งมา เพราะฉะนั้นจะเคลียร์หนี้ แต่เวลาเคลียร์หนี้ในนะคะ เวลาเคลียร์หนี้ในจะต้องไปทำงบการจ่ายคืนทุน ทีนี้งบการจ่ายคืนทุนอะเราเคยทำไปแล้ว เราเคยทำไปแล้วงวดที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะทำงวดที่สอง จะทำคล้ายๆกันเลยค่ะ เวลาจะทำงบการจ่ายคืนทุนนะคะ เดือนไหนทำเดือนไหนไม่ทำให้เราสังเกตค่ะ ถ้าสินทรัพย์ยังมีสินทรัพย์เหลือ งวดนั้น ก่อนจะจ่ายเงินคืนต้องทำงบรายต้องทำงบรายละเอียดการจ่ายคืนทุน อย่างอันนี้ค่ะงวดสองเห็นไหมว่ามีสินทรัพย์เหลือ เพราะฉะนั้นจะไปใช้หนี้ เจ็ดพันห้าร้อย จะไปใช้เงินกู้หนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย เลยไม่ได้ ถ้ามีสินทรัพย์เหลือต้องไปทำงบงบรายละเอียดการจ่ายคืนทุนค่ะงวดสอง เขียนหัวงบเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมษาเลย แต่เมษาเป็นงวดหนึ่งแล้วเปลี่ยนวันที่ อันนี้เป็นงวดสองแล้วก็เปลี่ยนวันที่ อัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งต่อหกต่อสาม ยอดก่อนการจ่ายคืนทุนเอามาจากไหน เหมือนเดิมค่ะ เอามาจากช่องทุนบรรทัดสุดท้ายเห็นไหมคะ เห็นไหมช่องนี้นะ หกพันแปดร้อย เจ็ดหมื่นแปดร้อย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ อ่ะ ใส่ยอดลงไปนะคะ ใส่ยอดลงไป ยอดก่อนการจ่ายคืนทุน อ่ะ ทีนี้จ่ายคืนทุนต้องบวกเงินกู้ค่ะ เพราะเงินกู้ยังเหลือ มีเงินกู้คนเดียวค่ะ หนึ่งเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย สองกับสามไม่มีค่ะ สรุปยอดออกมา หนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย สอง เจ็ดหมื่นแปดร้อย สาม สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้ก็ยังคืนยอดนี้ไม่ได้ เพราะ เพราะ เพราะว่ามีสินทรัพย์เหลือ เห็นไหมคะ มีสินทรัพย์เหลือ สินทรัพย์เหลือ หนึ่งแสน เหมือนเดิมที่ครูบอกไว้ ถ้าเป็นการทำงานจริง เราไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า หนึ่งแสน จะขายได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่แน่นอนทางบัญชีเราจะตีว่า หนึ่งแสน เป็นผลขาดทุนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นพอเป็นผลขาดทุนปุ๊บ มันก็จะไปกระทบกับทุนสามคน เพราะผลขาดทุนทำให้ทุนลดค่ะ ก็ต้องหักขาดทุนจากการขายสินทรัพย์ไม่ได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทก็แบ่งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งต่อหกต่อสาม หนึ่งก็รับผิดชอบไปหนึ่งส่วน คูณหนึ่งส่วนสิบ วงเล็บ หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะว่าเป็นผลขาดทุน สอง คูณหกส่วนสิบ ค่ะ วงเล็บ หกพัน สาม เอา หนึ่งแสน คูณสามส่วนสิบ วงเล็บ สามหมื่น ใส่วงเล็บบทเลยนะคะ เพราะตีเป็นผลขาดทุน มีผลทำให้ทุนลด สรุปยอดค่ะ ทุนหนึ่งเหลือนะคะ ทุนหนึ่งเหลือ สี่พันสามร้อย ทุนสองเหลือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ทุนสามเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สังเกตว่าไม่มีทุนใครติดลบเลย หรือไม่มีทุนใครใส่วงเล็บเหมือนเดือนเมษาเลยใช่ไหมคะ ที่สองอ่ะ ทุนใส่วงเล็บว่าทุนติดลบ หนึ่งกับสามก็เลยต้องมาช่วยสอง แต่คราวนี้ไม่มีใครติดลบเลย ไม่ต้องมีใครช่วยใครค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ได้จ่ายคืนทุนทุกคน บรรทัดสุดท้ายเลยเป็นการจ่ายคืนทุน อ่า เพราะฉะนั้นครูจะเอายอดตรงนี้นะคะ เอายอดตรงนี้ไปจ่ายคืนทุนค่ะ เอาไปลงในงบนะ เอากลับไปที่งบของเรา หนึ่ง สี่พันสามร้อย อ่า ไปคืนทุน ทีนี้การจ่ายคืนทุนงวดสอง พร้อมเงินกู้อีกแล้ว ทำไมพร้อมเงินกู้ เพราะหนึ่งได้คืนทุน สี่พันสามร้อย ใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราคำนวณไว้ แต่ เรายังติดหนี้หนึ่งไว้ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นจะยังไม่คืนทุนค่ะ มาเคลียร์หนี้ก่อน ติด เจ็ดพันห้าร้อย แต่หนึ่งอ่ะได้รับการจ่ายคืนทุน สี่พันสามร้อย เพราะฉะนั้นก็เอาไปก่อน สี่พันสามร้อยวงเล็บค่ะ เพราะนี่ต้องเงินกู้ต้องลด ทุนยังไม่ได้คืนทุนอ่ายังไม่ให้คืนค่ะ เอาเงินไปเคลียร์หนี้ก่อน เสร็จแล้วสองได้รับการคืนทุน หนึ่งหมื่นแปดร้อย สามคืนทุน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ทั้งคืนทุนทั้งเคลียร์หนี้ใส่วงเล็บหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วสรุปยอด ทั้งหมดเลยลองเอามาบวกกันนะคะ ลองเอามาบวกกันนะ สี่พันสามร้อย กดเครื่องตามนะคะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สามยอดบวกกันต้องเท่ากับเงินสดที่มีเป๊ะ ห้ามขาดห้ามเกิน คือเรามีเงินสดอยู่ สองหมื่นแปดพัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเงินสดต้องหมดนะคะ ต้องหมด อ่ะ หมดแล้วสรุปยอด ตอนนี้เงินสดไม่เหลือ อย่าเพิ่งขีดเส้นคู่นะคะ แดดไว้ก่อนหรือใส่ศูนย์ไว้ก่อน สินทรัพย์ยังเหลือ หนึ่งแสน ค่ะ เงินกู้ลบกันเหลือ สามพันสองร้อย ทุนหนึ่งเหลือ หกพันแปดร้อย ของสองจับมาลบกันทุนเหลือ หกหมื่น ของสามจับมาลบกันเหลือ สามหมื่น อันนี้คือทุนที่เหลือ อ่ะ ทุนเหลือ step ต่อมา ก็ขายสินทรัพย์ต่อค่ะ เพราะโจทย์บอกว่าเดือนมิถุนาขายได้ ทีนี้ถ้าพวกเรากลับไปดูที่โจทย์ ดูโจทย์พร้อมครูนะ ในเดือนมิถุนาราคาสินทรัพย์ไม่ได้บอกตัวเลข แต่บอกว่าที่เหลือทั้งหมด ที่เหลือทั้งหมดมาจากช่องสินทรัพย์ค่ะ นี่ไงคะ ช่องสินทรัพย์ หนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้คือที่เหลือทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่เหลือราคา หนึ่งหมื่น แต่ขายได้เงิน หนึ่งหมื่น เอ้ย โทษที ที่เหลือ หนึ่งแสน แต่ขายได้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แสดงว่าขายเดือนมิถุนาครั้งนี้ไม่ขาดทุนค่ะ ได้กำไร เพราะฉะนั้นมาลองทำกำไรกันบ้างนะคะ ขายสินทรัพย์แบ่งกำไร อ่ะ แบ่งกำไร แบ่งเหมือนขาดทุนค่ะ เพียงแต่ตัวเลขไม่ต้องใส่วงเล็บ เพราะมันได้กำไร อ่ะ มาลงค่ะ ได้เงิน ได้เงินก็ลงที่ช่องเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สินทรัพย์ขายหมดเลยมีแสนหนึ่งวงเล็บหนึ่งแสนค่ะ ช่องเงินกู้ไม่เกี่ยวค่ะ แดดไปนะคะ แล้วก็กำไรหนึ่งแสนค่ะ เออโทษที ขาย ขายมูลค่าของมูลค่าหนึ่งแสน ขายได้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นกำไรอยู่ที่ หมื่นหก หมื่นหก แบ่งหนึ่งต่อหกต่อสาม เพราะฉะนั้นของหนึ่งก็เอา หมื่นหก คูณหนึ่งส่วนสิบ ได้ พันหก ตัวเลขไม่มีวงเล็บนะคะ เพราะว่าเป็นผลกำไร ของสองคูณสองส่วนสิบ ได้ไป เก้าพันหก ของสามคูณสามส่วนสิบ ได้ไป สี่พันแปด เป็นผลกำไรตัวเลขไม่ใส่วงเล็บนะ แต่ช่องสินทรัพย์ต้องใส่นะคะ เพราะขายสินทรัพย์ลดนะคะ สรุปยอดค่ะ ตอนนี้มีเงินสดเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สินทรัพย์หมดแล้วค่ะ ไม่มีเหลือแล้ว ขีดเส้นคู่จบนะคะ เงินกู้ดึงลงมาค่ะ สามพันสองร้อย ส่วนทุนของแต่ละคน เป็นกำไรเห็นไหมตัวเลขไม่ใส่วงเล็บนะคะ ถ้าเป็นกำไรบวกเขาลงมาค่ะ เป็นทุนของแต่ละคน หนึ่ง แปดพันสี่ สอง หกหมื่นเก้าพันหกร้อย สาม สามหมื่นสี่พันแปดร้อย อ่ะทีนี้มีเงินก็ต้องคืนทุนถูกไหมคะ ก็จะเป็นการจ่ายคืนทุนงวดที่สาม ทีนี้การจ่ายคืนทุนงวดที่สามอ่ะ เราจะไม่ทำงบ ตัวนี้และเราจะไม่ทำรายละเอียดการจ่ายคืนทุนและเพราะอะไร เพราะว่าสินทรัพย์มันไม่มีเหลือแล้วไงคะ อย่างเมื่อกี้ที่ครูบอก งวดหนึ่งต้องทำเพราะว่ายังมีสินทรัพย์เหลืออยู่ งวดสองต้องทำเพราะยังมีสินทรัพย์เหลืออยู่ สินทรัพย์เหลือถือเป็นผลขาดทุนต้องเอามาเฉลี่ยกัน แต่งวดสามสินทรัพย์หมดแล้วเห็นไหมขีดเส้นคู่สินทรัพย์ไม่เหลือแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอ่อไม่ต้องไปทำงบการจ่ายคืนทุนค่ะ แล้วเราก็ลงว่าจ่ายคืนทุนงวดสุดท้าย หรือใครจะเขียนว่าจ่ายคืนทุนงวดสามพร้อมเงินกู้ก็ได้ เพราะมันยังมีช่องเงินกู้อยู่อ่าทีนี้จะคืนทุนยังไงเตรียมเครื่องคิดเลขค่ะ เราจะเคลียร์คืนให้หมดเลย บวกกันค่ะ เงินกู้ สามพันสองร้อย บวกของหนึ่ง แปดพันสี่ บวกของสอง หกหมื่นเก้าพันหกร้อย บวกของสาม สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บวกรวมกันได้เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ต้องเป๊ะกับเงินสดพอดี เพราะว่าเราปิดห้างทุกอย่างต้องไม่เหลือ สินทรัพย์ต้องไม่เหลือหนี้ต้องไม่เหลือต้องเคลียร์คืนทุนหมด เพราะฉะนั้นมันต้องลงตัวเป๊ะพอดี ใครไม่ลงตัวแบบนี้คือทำงบไม่เคลียร์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเงินสดเอาไปเคลียร์ทั้งหมดใส่วงเล็บค่ะที่เงินสด เงินกู้ก็วงเล็บ สามพันสองร้อย ทุนของสามคนวงเล็บหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเงินสดหมด เงินกู้หมด ทุนสามคนหมด ก็เป็นอันว่างบชำระบัญชีของเราจบลงแล้วนะคะ งบชำระบัญชีแบบหลายงวด อันนี้ก็เป็นแบบสามงวดนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องต่อจากเรื่องนี้นะ ตอนนี้เราทำงบชำระบัญชีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงสมุดรายวันทั่วไป ไม่ยากนะคะ ยากที่ตรงทำงบ สมุดรายวันเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลจากงบอะค่ะไปลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเรื่องงบชำระบัญชีแบบจ่ายคืนทุนหลายงวด แต่จะเป็นในเรื่องของการบันทึกสมุดรายวันทั่วไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ